กระทรวงการคลังได้เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมปลัดกระทรวงการคลังและรองผู้ว่าการธนาคารกลางเอเปกเมื่อวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในรูปแบบการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์โดยมีปลัดกระทรวงการคลังเป็นประธาน ภายใต้แนวคิดหลักขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัล มุ่งสู่การเงินการคลังยั่งยืน สมาชิกเขตเศรษฐกิจส่วนใหญ่ต่างเห็นพ้องกับแผนงาน ความร่วมมือภายใต้กรอบการประชุมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเอเปกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามที่ไทยเสมอครับ ที่ประชุมได้แลกเปลี่ยนความเห็นเกี่ยวกับแนวทางในการจัดหาแหล่งทุนเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนให้ทุกภาคส่วนสามารถเข้าถึงแหล่งทุนได้อย่างเหมาะสมและเพียงพอ โดยสมาชิกเขตเศรษฐกิจเอเปกให้ความสำคัญกับการร่วมทุนระหว่างรัฐและเอกชน และการระดมทุนผ่านพันธบัตรรัฐบาล โดยไทยเองได้ออกพันธบัตรเพื่อความยั่งยืน เพื่อนำไปใช้ในโครงการเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อม เช่น การเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจจากผลกระทบของวิกฤตโควิด สิบเก้า การพัฒนาพื้นที่และอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเล และการก่อสร้างระบบขนส่งที่ใช้พลังงานสะอาด การออกพันธบัตรเพื่อความยั่งยืนดังกล่าว ถือเป็นการออกพันธบัตรเพื่อความยั่งยืนครั้งแรกของประเทศไทย และเป็นพันธบัตรรัฐบาลเพื่อความยั่งยืนรุ่นแรกของภูมิภาคอาเซียนด้วยครับ ในส่วนของการระดมทุนภาคเอกชน สมาชิกเขตเศรษฐกิจเอเปกได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาสภาพแวดล้อมของตลาดทุนทั้งระบบ โดยคำนึงถึงหลักการสิ่งแวดล้อม สังคม บรรษัทภิบาล เป็นสำคัญ ส่วนประเด็นการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อมุ่งสู่การเป็นเศรษฐกิจดิจิทัล ที่ประชุมได้หารือและแลกเปลี่ยนความเห็นเกี่ยวกับแนวทางการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการดำเนินนโยบายและมาตรการต่างๆของภาครัฐ การเชื่อมโยงระบบการชำระเงินข้ามพรมแดน รวมทั้งการระดมทุนจากตลาดทุนโดย เอส เอ็ม อี โดยไทยได้นำเสนอความสำเร็จในการนำเทคโนโลยีมาใช้ดำเนินมาตรการสนับสนุนเศรษฐกิจ และช่วยเหลือเยียวยาแก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ผ่านการใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังและถุงเงิน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาการบริการของรัฐ ผ่านระบบดิจิทัล และขับเคลื่อนไทยเข้าสู่การเป็นเศรษฐกิจดิจิทัล สำหรับสาระสำคัญที่ได้จากการประชุม เอฟ ซี บี ดี เอ็ม โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับการเข้าถึงแหล่งทุนเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการจัดหาแหล่งทุน และการดำเนินนโยบายต่างๆของรัฐ จะถูกหยิบยกขึ้นมาหารือโดยละเอียดในการประชุมเจ้าหน้าที่อาวุโสด้านการคลังเอเปก ซึ่งมีการกำหนดจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ จังหวัดขอนแก่น เพื่อจัดทำเป็นข้อเสนอแนะเชิงนโยบายให้ที่ประชุมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเอเปกพิจารณาในเดือนตุลาคม ส สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ทั้งนี้จะมีการจัดสัมมนาหรือการประชุมเชิงปฏิบัติการสำหรับประเด็นย่อยต่างๆ เพื่อระดมความคิดเห็นจากเจ้าหน้าที่และผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านจากสมาชิกเขตเศรษฐกิจและองค์กรระหว่างประเทศให้ครบถ้วน ในการประชุมครั้งนี้ไทยจะสรุปผลการจัดทำข้อเสนอแนะเรื่องการพัฒนาการชำระเงินและการโอนเงินระหว่างประเทศ การนำเครื่องมือดิจิทัลมาใช้เพื่อประโยชน์ในการจัดเก็บรายได้ของรัฐบาล และการพัฒนาระบบนิเวศตลาดทุนเพื่อการเข้าถึงแหล่งทุน เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน และการระดมทุนผ่านเครื่องมือดิจิทัล เพื่อรับความเห็นเพิ่มเติมจากที่ประชุมรวมทั้งนำเสนอร่างรายงานการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อออกมาตรการของรัฐระหว่างการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งจะเป็นทางเลือกเชิงนโยบายให้สมาชิกเขตเศรษฐกิจนำไปพิจารณาปรับใช้ในเขตเศรษฐกิจของตนต่อไปครับ การเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเอเปกในปีนี้ ถือเป็นโอกาสอันดีของไทยครับ ที่จะได้นำเสนอศักยภาพของไทยในงานด้านการเงินเพื่อความยั่งยืน และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในงานด้านการเงินการคลังต่างๆ โดยกระทรวงการคลังให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งกับการพัฒนาข้อเสนอแนะเชิงนโยบายที่สามารถนำไปปฏิบัติได้จริงจากข้อคิดเห็นของสมาชิกเขตเศรษฐกิจเอเปก สำหรับไทยนั้นข้อเสนอแนะที่จะได้รับจากการเป็นเจ้าภาพกรอบการประชุมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเอเปกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะนำไปสู่การดำเนินการที่สำคัญ สี่ ประการคือ ประการที่ หนึ่ง การพัฒนาผลิตภัณฑ์การเงินเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน และการขยายตลาดสำหรับผลิตภัณฑ์การเงินดังกล่าว ประการที่ สอง การพัฒนาเทคโนโลยีและแพลตฟอร์มดิจิทัล เพื่อส่งผ่านมาตรการของรัฐให้ทันสมัยและครอบคลุม ประการที่ สาม การเชื่อมโยงระบบการชำระเงินและโอนเงินข้ามพรมแดน ประเด็นที่ สี่ เป็นการพัฒนาตลาดทุนเพื่อประโยชน์ของ เอส เอ็ม อี ครับ การประชุมในกรอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเริ่มต้นจากการประชุมเจ้าหน้าที่อาวุโสด้านการคลังเอเปกที่จังหวัดขอนแก่นในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะอยู่ในรูปแบบของการพบปะกัน ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งโอกาสในการกระตุ้นและฟื้นฟูเศรษฐกิจภายในประเทศหลังโควิด สิบเก้า พร้อมทั้งเป็นการแสดงศักยภาพของเศรษฐกิจชุมชนทั้งในด้านการท่องเที่ยวและเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมไทย